สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องมีนา Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้าซ้อนนะคะ คนขายเขาบอกเราว่าเฟื่องฟ้าพันหางกระรอกนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการเรียกของคนขายนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของดอกที่ซ้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกซ้อนเป็นทรงพุ่มสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆเราซื้อมาสองสีนะคะ แล้วเราก็มาปลูกรวมกันในกระถางนะคะ เพราะว่าเวลาเขาโตค่ะ เขาก็จะได้มีดอกสลับสีกันสวยงามด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ช่วงนี้มีนา Channel ใช้ดอกไม้เป็นผักค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ยิ่งดอกแบบนี้รับประทานง่ายมากๆเลย จะให้ดูนะคะว่าช่อดอกนะคะ เขาออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเด็ดชุบเนี่ย เราไปยำได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ทำน้ำยำนะคะ ยำรวมดอกไม้ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะ มีนา Channel หันมากินดอกไม้แทนผักแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้เพิ่งกินนะคะ เพราะว่าเราก็ศึกษาดูนะคะ เขากินกันมาตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วค่ะเพื่อนๆ มีคุณค่าทางอาหาร มีสารอาหาร แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วถ้าเป็นต้นไม้ดอกไม้ที่เราปลูกเองเราก็ปลอดภัยในเรื่องสารเคมีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ วันนี้มีนา Channel ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ปลูกค่ะ ปลูกไม้ดอกที่รับประทานได้นะคะ อ่า เป็นผักแหนมได้นะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องซื้อผักแล้วค่ะ ผักค่อนข้างเยอะนะคะ แถมยัง เปลี่ยนจากต้นไม้ดอกไม้มาเป็นผักด้วยนะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาปลูกนะคะ นี่นะคะก็เฟื่องฟ้านะคะ ก็เป็นพืชที่ทนทานทนแล้งนะคะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่ว่าเราก็เลือกที่ว่า ดอกแบบว่าเขาเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับประทานได้จุใจดี นี่ถ้าทำยำนี่คงอร่อยน่าดูนะคะ ผสมกับดอกไม้ต่างๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ ชวนเพื่อนๆมาปลูกเฟื่องฟ้านะคะ เปลี่ยนดอกไม้ให้เป็นผักกันค่ะ สวัสดีค่ะ